นี้ผมลูกโดดซาวนะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ข้างหลังครับ เป็นตู้ลำโพงของแบรนด์ลูกโดดซาวเองนะครับกำลังประกอบนะครับ มาดูทีมช่างกันครับว่ากำลังประกอบรุ่นไหนอยู่นะครับ โอเคนะครับกำลังประกอบอยู่ตอนนี้ทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับ ออยู่บนรถยังไม่ได้เอาลงนะครับ มาดูครับ จะเป็นสเปคไหนครับ ตัวนี้จะเป็นตู้เทอร์โบ ตัวท็อปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวดอกให้ดูนะครับ
สวย มาสวย
มาดูรายละเอียดตู้กันนะครับ
สวยจริง
ตัวนี้จะเป็นตู้อ่าของลูกโดดซาวนะครับ อ่า ปีนี้จะใช้แบรนด์ LDS นะครับ LDS ลูกโดดซาว Power Amp นะครับ Power Amp ด้วยที่ใช้คำว่า Power Amp ด้วยก็คือ ผมทำ Power Amp ด้วยนะครับ ประกอบ Power Amp ด้วย มาดูสเปคตู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานท็อปเลยนะครับ เป็นตะแกรงปั๊มขอบเหล็กนะครับ มือจับเหล็กครับ เพจหลังเป็นสเปคคอนครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าตู้ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ งานสีระเบิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาบนนะครับ เป็นตู้สูตรเทอร์โบฝาบนครับ ขนาดตู้จะอยู่ที่ ห้าสิบหกนะครับ สูง เจ็ดสิบสี่ ลึก เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ประกอบส่งลูกค้าจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับ มาดูสเปคดอกที่ลงให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ากำหนดมาให้นะครับว่าให้เอาดอกบิ๊กชุมแพนะครับ สิบแปด นิ้วไว้ห้านะครับ แม่เหล็กสองก้อนครับ ราคาตู้จะอยู่ที่ใบละ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนดอกตัวนี้ถ้าเราซื้อดอกไปใส่เอง ดอกบิ๊กชุมแพขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ ต่อดอกดอกละ สามพันเก้าร้อย ครับ ส่วนผมสั่งมามันก็มีค่าส่ง มีค่าส่งมาแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ค่าสายไฟผมคิดนะครับ แล้วก็ค่าน็อตยึดดอกผมคิดนะครับ ผมจะใช้น็อตตัวนี้นะครับ ยึดดอกลำโพงนะครับ ผมเคยลองเอาน็อตสังกะสี ลองแล้วครับ ไม่อยู่นะครับ ขาดนะครับ ดอกจะเป็น พันห้าร้อย วัตต์นะครับ ของบิ๊กชุมแพนะครับ ใหญ่มากครับ ไว้ห้าครับ สิบแปด นิ้วไว้ห้าครับ แม่เหล็กน่าจะ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบสองก้อนนะครับ จับคู่กับดอก กับตู้เบสเชอร์โบนะครับ ดูภายในตู้นะครับ สวยงามนะครับ เม็ดสีสวยงามครับ ตัวนี้พร้อมดอกผมขายอยู่ใบละ เก้าพัน นะครับ พร้อมดอก เก้าพัน นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า ดอกแค่ สามพันเก้าร้อย ตู้ สี่พัน อ่า ตู้ สี่พันห้าร้อย ทำไมถึง เก้าพัน นะครับ อย่าลืมว่า เรามีทั้งสายไฟนะครับ ผมคิดราคานะครับ สายไฟ พวกน็อตพวกนี้เราคิดหมดแล้ว แล้วก็ค่าแรง ค่าแรงคนประกอบนะครับ ถ้าซื้อไปใช้เองอ่ะถ้าซื้อไปประกอบเองก็ได้นะครับ ก็ ก็ซื้อแยกไปก็ได้ครับ ก็ได้ดอก สามพันเก้าร้อย แล้วก็ตู้ สี่พันห้าร้อย แต่ดอกนี้สั่งเองกับพี่บิ๊กก็ได้นะครับ แต่น่าจะมีค่าส่งให้นะครับ ค่าส่งผมไม่แน่ใจว่าใบละ สองร้อย หรือเปล่าครับ ถ้ากับเราเลยจบให้นะครับ ใบละ เก้าพัน นะครับ รุ่นนี้ครับ รับประกันความแรงแน่นอนครับ โทนเบสจะออกโทนแข็งๆ จุกๆนะครับ แต่มีเบสสายนะครับ เพราะว่ากว่าจะไล่สูตรกันได้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ แก้แล้วแก้อีกมันครับ กว่าจะจบครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ชุดนี้ สิบสอง ใบครับ ส่งอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ทีมงานล็อกบักคำหวานครับ เปิดตัวเลยครับ งานแรก สิบเจ็ด เมษายนนะครับ พร้อมกับ Power Amp รุ่น เอ็น ดี สี่พัน นะครับ สามแท่น แล้วก็เสียงกลาง หนึ่งคูณสองครับ แปด แปดใบนะครับ โอเคครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ